เอ้ย
อร่อย รักเด็ก เข้าไหมเข้ามาไหม
เข้า
หนูชื่ออะไรนะอินนะมีหัวเด็กขายไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ่ะขอซื้อได้ไหมนี่ขอซื้อได้ไหม
ไม่ได้
ขอซื้อไม่ได้ด้วย อืมเอาขนมอร่อยป่ะ ขนมอร่อยไหม
พ่ออย่าไปจับน้อง
อยากได้หัวอ่ะอยากได้หัวตรงเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ขอได้ไหมขอซื้อได้ไหมเอาไปสิบบาทเลย
ไม่ได้
สิบบาทเลยนะ สิบบาทเลยนะไม่ได้เหรอเอาหัวเนี่ยหัวหนึ่ง
ต้องยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
อ่ะยี่สิบยี่สิบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอทำไมอะลูก ยี่สิบได้ไหม
เอาไม่ได้
ไม่ได้ด้วยขายไม่ขายด้วยยี่สิบก็ไม่ขายเอาไปร้อยหนึ่งเลยได้ไหมซื้อหัวหนึ่ง ได้ไหม
ได้
อ้าวร้อยหนึ่งได้เพื่อนได้ไปเอาตังค์มาได้หัวเด็กก็ร้อยหนึ่ง เอาหนมอีกป่ะ
เอาอีก
แค่นี้เอาหนมมาให้น้องอีกอันหนึ่ง
อันนี้อันนี้ตกแล้วไม่ไม่ให้อันนี้ตกแล้ว
กินไหมลูกหนูกินไหม
ไม่ไม่ไม่
อ่ะหยิบลูกอ่ะ
แซ่บมากน้อง
แค่นี้แหละ
อุ้ยพ่อพ่อกินขนมไผ่